เชื่อมโยงบัญชีทางการกับ seller สินค้า หน้าโปรไฟล์ TikTok หายไปแก้ไขอย่างไร สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 เมนูตรงนี้มีอะไรก็ฝากแล้วก็ติดตามช่องตุ๊กแล้วก็ใครที่ช่องพังนะครับ TikTok Series ตรงนี้ใครไปเพิ่มเพื่อนมาใครไปทำให้ช่องพังมาครับนี่ TikTok Series แก้กรรมครับเปลี่ยนช่องพังปี 2023 ให้เป็นช่องปังปี 2024 ตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้มาเริ่มต้นกันนะครับหลายๆคนเนี่ยถามว่าสินค้าเนี่ยเวลาเราไปเชื่อม seller มาเนี่ยทำไมสินค้าหน้าโปรไฟล์มันไม่มี คือแต่ก่อนเนี่ย TikTok เขาจะอนุญาตให้เราสมัคร seller ใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ ไปเปิดบัญชีร้านค้าที่เป็นแบบ Marketing ได้ใช่ไหมครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทำไม่ได้แล้วทำไม่ได้แล้ว นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เชื่อมบัญชี ใน seller เป็นแบบ Marketing เนี่ย นะครับ สินค้าที่หน้าโปรไฟล์เราเนี่ยมันจะไม่โชว์นะครับ ตอนนี้ใครที่สมัคร seller มาจะเป็นบัญชีทางการ หรือว่าเป็นบัญชี Official ทั้งหมด สินค้าก็จะเป็นสินค้าที่ไม่มีที่หน้าโปรไฟล์ จะโชว์อยู่ใน showcase แทนนะครับ วิธีแก้ไขทำยังไง ไม่มีวิธีแก้ไขนะครับ แต่ถามว่าทำในหน้าได้ไหมทำในได้ปกติ แต่ว่าสินค้าจะไม่โชว์ที่ showcase ถ้าคุณอยากให้ลูกค้าเห็นสินค้าของคุณ คุณจะต้องทำคลิปรีวิวนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งอยากจะย้ำอย่างนี้ว่า ต่อให้วันนี้คุณมีสินค้าที่ตะกร้าตรงนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเข้าใจนะครับ แล้วไม่ทำคลิปรีวิว ก็ไม่มีคนเห็นนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคุณอยากให้ลูกค้าเห็นสินค้าของคุณ คุณจะต้องทำคลิปรีวิว เพราะถ้าคุณไม่ทำคลิปรีวิว AI นำส่งคลิปของคุณไม่ได้ เพราะทุกคนก็ติดตะกร้าเหมือนกันหมด จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของการทำคลิปรีวิวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คือทำใจเนาะนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณอยากจะผ่านเกณฑ์นะครับ เพื่อจะให้มีตะกร้าหน้าโปรไฟล์ เพื่อไปเชื่อมบัญชีแบบ marketing เนี่ย มันทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะ ช่วงทดลองร้านค้าเนี่ย30 วัน และก็ต้องมี 500 ออเดอร์นะครับ ถึงจะ เชื่อมได้ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นคุณไม่มีทางทำได้แล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือทำให้มีเพื่อนเนี่ยนะครับครบ 1,000 นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเชื่อมตะกร้าด้วย seller นะครับ ก็จะมีตะกร้าหน้าโปรไฟล์แล้วอ่ะนะชื่นชอบคลิปนี้ฝากแชร์นะครับ แล้วก็ฝากนะครับ TikTok ซีรีส์แก้กรรม ใครที่ช่องพัง รีบแก้ช่องพังของปี 2023 ให้ปังปี 2024 ให้ได้ แล้วก็ผมมีคอร์สเรียนนะครับ สร้างรายได้แบบมืออาชีพกับการทำนายหน้า Affiliate กับ 3 แพลตฟอร์มดัง TikTok Shopee Affiliate Lazada Affiliate ครับ สนใจคลิกดูตัวอย่างคอร์สเรียนตรงนี้นะครับ และก็ ทักหาผมได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์